ต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการเสนอชื่อนะครับว่า จะเสนอชื่อบุคคลท่านใดที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ขอเชิญท่านสมาชิกได้เสนอชื่อ ผู้สมควรได้รับการแต่งตั้ง เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งจะต้องมีสมาชิกรับรองดังกล่าวนี้ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับว่าจะต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่า1 ใน 10ของจำนวนสมาชิกที่มีอยู่ทั้งหมดของสภาผู้แทนราษฎร คือจะต้องมีผู้รับรองนะครับไม่น้อยกว่า50ท่านนะครับ
กระผมนายไชยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยจังหวัดบุรีรัมย์ ขอเสนอชื่อท่านอนุทิน ชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองกรุณาเสียบบัตร แสดงตนนะครับไม่น้อยกว่า50ท่านนะครับเพื่อเป็นการบันทึกนะครับและสามารถตรวจสอบได้ภายหลังนะครับ ผลของการผู้รับรอง จำนวนทั้งหมดนะครับที่ได้แสดงตนเพื่อรับรองบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็คือ137ท่านแล้วก็บวก
ท่านประธานที่เคารพครับสรวงศ์เทียนทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้วเขต3พรรคเพื่อไทยครับ ขออนุญาต เสนอต่อที่ประชุมครับ ผู้เหมาะสมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขออนุญาตเสนอชื่อศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริ เป็นนายกรัฐมนตรีครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองไม่น้อยกว่า50ท่านกรุณาเสียบบัตรกดปุ่มแสดงตนนะครับ มีจำนวนผู้รับรอง ผู้เสนอท่านชัยเกษมนิติสิรินั้นเนี่ย121ท่านนะครับ มีผู้ถูกเสนอชื่อสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี2ท่านนะครับท่านแรกก็คือท่าน อนุทิน ชาญวีรกูลนะครับ ท่านที่2ก็คือท่าน ชัยเกษมนิติสิรินะครับ2ท่านนะครับ